ทักทายกันเนาะจ้ะพี่น้องเย็นนี้ก็ทำงานไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะทำงานไปด้วยก็มานั่งไลฟ์ไปด้วยเนาะใครผ่านไปผ่านมา ขอบคุณคุณเป้า ขอบคุณคุณบรรลบขอบคุณคนไกลบ้าน ขอบคุณคุณสศิธรทุกคนนะจ๊ะพี่น้องเข้ามาแล้ว ของเรานี่ก็ยังไม่ได้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะอยู่ในช่วงที่สะสมเนาะค่ะเพื่อนๆมาหลายตอนเช้าแล้วดีที่สุดเนาะยืนยันตัวตน 40 นาทีช้าใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังเกือบเที่ยงคืนครึ่งอ่ะพี่น้องส่วนมากก็จะเที่ยงคืนไปแล้วถึงนอน ก็อยู่ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอาจสิบ่ได้นอนเร็วเนาะจ๊ะพี่น้องเพราะว่ากลางวันทักทายได้นะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ ทักทายกำลังใจกันได้นะคะข่อยน่าจะทำงานกันหมดเนาะค่ะทั้งวันเลยก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปตอบเพื่อนๆเนาะกลางวัน ก็เข้าไปตอบช่วงประมาณหลัง6 โมง 7 โมงทุ่มหนึ่งไปแล้วนะพี่แดดออกฝนตกนี่ล่ะทายลงซื่อๆนี่ล่ะบ่มีหม่องสิทายขอบคุณมากมายจ้า เพราะว่าตอนเย็นจะกลับบ้าน การเชื่อมต่อช้า ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะจ๊ะคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ คลิปยาวไม่รู้จะเอาอะไรลงพี่น้องเอ้ยยังไม่มีคลิปยาวลงเลยสวัสดีค่ะนี่ล่ะเฮ็ดงานไปนำมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะแต่ว่าก็พยายามสิบ่ลุกเนาะพี่น้องพยายามสิบ่ลุกไปไสเพราะว่าอยากให้มันบ่แน่ใจว่าจะมีฝนมีอันพายุเข้ามาบ่เนาะช่วงนี้ ขอบคุณมากนะจ้ะเฮ็ดกินหยังเฮ็ดได้หยังกินเนาะพี่น้อง เฮ็ดได้หยังกินอ้าย ยายนี่กินแล้วจ้ะ จริงไหลยามแลงก็ดีแต่ว่ายามแลงอะคนมันไหลหลายนะ อะไรชนกันเยอะเนาะพี่น้องกลับกลายเป็นว่าอัน บ่ค่อยมีคนเขา หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะคะ ยืนยันตัวตน40นะ สวัสดีทักทายคุณพรณภานะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายเนาะคุณพรณภาเป็นยังไงบ้างเนาะคุณพรณภา ผ่านหรือรับเด้อจ้าพี่น้อง แดดดีค่ะ เพิ่นให้หยุดอาทิตย์จันทร์2 มื้อเนาะก็ถ้าได้ไปเที่ยวเนาะก็จะ ได้ถ่ายอะไรลงหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราไม่ได้ออก แดดออกฝนตกนี่ล่ะถ่ายลงซื่อๆนี่ล่ะบ่มีหม่องสิถ่าย ขอบคุณมากมายจ้า เนาะ รอบ ระบบใหม่เพิ่นน่ะนะพี่น้อง ก็ดีคือกันแหละจ้ะพี่น้องก็รอรับเชิญอย่างเดียวบ่ต้องมานั่งเก็บ อย่างเนาะ พรณภา วัฒนาเนาะพี่น้องวัฒนานุสิทธิ์เนาะจ้า หยุด2 มื้อจ้ะหยุดมื้ออื่นก็มื้อฮื้อ2 มื้อที่จริงอ่ะก็จะไม่ได้เพื่อน ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้า และยืนยันตัวตนค่ะ40 นาทีนะคะ ใครว่างก็แวะเข้ามาเวลาเนาะ ก็ลงคลิปให้สม่ำเสมออะไรประมาณนั้นเนาะ คนที่ยังไม่ได้ผ่านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะระบบเพิ่นก็สิเปลี่ยนไป ลงไว้ ช่วงบ่ายถึงเย็นเนาะค่ะพี่น้องนะผู้ใดมีอัน คลิปในสต็อกเนาะพี่น้องก็ลงได้ เครื่องเป็นไรก็ไม่รู้ เขาเรียกมันเป็นอะไร error อะพี่น้อง ต้องไปค่อยกดใหม่ให้มันปั่น ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า แล้วก็ยามแลงก็สิบ่ได้ฟ้าวเนาะพี่น้อง เพราะว่ายายนิดก็หยุดงานสองมื้อเนาะ อาทิตย์จันทร์มื้ออื่นนี่ ก็เลยต้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีคุณพี่ AI สวัสดี Facebook สำแลงก็สิเคลียร์งาน เคลียร์งานแล้วก็สิกลับบ้าน เพราะว่ามื้ออื่นหยุดสองมื้อค่ะ มื้อพรุ่งนี้หยุดวันอาทิตย์กับวัน ปกติวัน แดดดีคักดีแน่พี่น้อง แดดฮ้อนคัก ไม่แน่ใจว่าฝนเบิดหรือยังเนาะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะจ๊ะ กำลังชม เข้ามาทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ ยืนยันตัวตนจ้า 40 นาทีเด้อค่ะพี่น้องเนาะ และยืนยันตัวตนเปิดค่ะทีค่ะ มื้อแลงย้านบ่ได้ไลฟ์พี่น้อง ก็ไลฟ์ซะตอนเช้าซะพี่น้อง เพราะว่าตอนเย็นน่าจะรีบๆเนาะ ไปทักทายกันได้นะจ๊ะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า 2 นาที อีก 8 นาทีเด้อพี่น้อง ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีทักทายคุณพรณภานะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายเนาะ คุณพรณภา เป็นยังไงบ้างเนาะ คุณพรณภา ผ่านหรือ มีแต่อยากนอนพี่น้อง ตาสิหลับ ยามคืนว่าซั่น อันเที่ยงคืนก็บ่อยากนอน หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ไปกันได้นะคะพี่น้อง ย้อนหลังก็ทักได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวนี้ขอตัวลงก่อนนะคะ วันนี้เนาะ เพราะว่าต้องไปทำงานต่อ จ้ะ ยายนิดขอตัวลงกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ แดดออกฝนตกนี่ล่ะ ถ่ายลงซื่อๆนี่ล่ะ บ่มีหม่องสิถ่าย ค่ะ ขอบคุณมากมายจ้า ทีเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆที่เข้ามาเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมา ยายนิดไม่เห็นไลฟ์สักทีอ่ะ หรือยังไงเนาะ ได้ไลฟ์ไหม ได้ไลฟ์สดไหมคะ หรือว่าเคยไลฟ์อยู่ ยายนิดไม่รู้ว่าไลฟ์ แดดออกฝนตกนี่ล่ะ ถ่ายลงซื่อๆนี่ล่ะ บ่มีหม่องสิถ่าย ค่ะ ขอบคุณมากมายจ้า ขอบคุณคุณเป้าขอบคุณคุณบรรลบขอบคุณ คนไกลบ้านขอบคุณคุณสศิธรทุกคนนะจ๊ะพี่น้องเข้ามาแล้ว คลิปยาวไม่รู้จะเอาอะไรลง พี่น้องเอ้ย ยังไม่มีคลิปยาวลงเลย ทั้งวันเลยก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปตอบเพื่อนๆเนาะกลางวัน ก็เข้าไปตอบช่วงประมาณหลัง6 โมง 7 โมงทุ่มหนึ่งไปแล้วนะพี่ต้นเนาะ40 นาทีค่ะ มีคนเข้ามาบนนอกพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็เป็นวันหยุดของเสร็จเลยจนป่านนี้ เครื่องมัน